สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มาพ้อกับบ่าวเหินอีกเช่นเคย พามากินผัดผักบุ้ง พามากินผัดผักบุ้งพี่น้อง ผัดผักบุ้งอีพ่อไปเก็บมาเนี่ย นี่ ก้านยาวๆ เลย กับข้าวเจ้านี่ ข้าวเหนียวลืมหมาเมื่อคืน <laughs> เลยได้กินข้าวเจ้า เอาไม่ต้องพูดเยอะสำหรับบ่าวเหิน ยัด เบียร์ไม่มีนะพี่น้อง เบียร์ไม่มี มีแต่น้ำส้ม เบียร์ไม่มี มีแต่น้ำส้มวันนี้ เพราะว่าจัดหนักเหลือเกิน เหมือนเดิม
ว้าว
ที่ไหนมันเป็นเบียร์ <coughs> มาพี่น้อง ผัดผักบุ้งแซ่บๆ
อะไร
แซ่บฮอดผีหลอก เมียตื่นมา สาวบ้านเพิ่นตื่นมา เพิ่นไว้ครัวนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย ลืมหมาเข้า
กินข้าวเจ้ามันเป็นอะไร มันแค้น
มันอยากแค้นแต่กินข้าวเจ้านะ ถ้าข้าวเหนียวไคแน่ อร่อยฮอดผีหลอกเลยนะ อร่อยฮอดผีหลอกเลย บอกไว้ก่อน บรรยากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ผัดใส่อะไรนี่
ไม่ใช่หมู
ไม่ใช่กระทะเหรอ เดี๋ยวคราวหน้าจะไม่ได้ยัดกับเขาแล้ว ถ้าพูดแบบนี้
เธอจะไม่ได้สแต็กนะ เธอขี้กวนตีน
ฝากอะไรติดตามมันเพจเฟซบุ๊กด้วยนะจ๊ะ
เพจใหม่
เพจใหม่นะพี่น้อง พี่บ่าวเหิน พายัดคำตาสวด ไวๆ นี้ว่าจะทำสติกเกอร์อยู่นะครับ สัก 10 แผ่น
เมาน้ำส้มบ่ เมาน้ำส้มบ่ เปิดไป
ไม่เอาแล้ว <laughs> ถ้าแบรนด์เอาอยู่ น้ำส้มไม่เอาแล้ว ฮ้อน หน้าก็สีขาวๆ ขึ้นนะพี่น้อง ใช้ครีมมันสีมาแต่หิมะฟุดเดิ้ล
ก็เลยจับเลย มันหมุนบ่
เหี่ยเข้าตาพี่น้อง
ต้อมต้อมใส่กันนะ
เขาเรียกจุ่ม นี่เขาเรียกจุ่มใส่กันนี่ กินข้าวไม่ค่อยอร่อยพี่น้องทุกวันนี้ ขาดแบรนด์
หมอให้งด
หมอให้งด เป็นหมอกลัวเป็นไส้ติ่งพี่น้อง ไปหาหมอบ้านเนี่ย เจ็บท้อง 2 วันแล้ว ผัดผักบุ้งก็อร่อยได้นะพี่น้อง ก็ไปเก็บไกล เติมน้ำมัน 500
ซื้อกินที่กับบ่เบิด
<laughs> ไปแถวอันเนี่ยก็
บางปะอิน
บางปะอิน อยุธยานะพี่น้องเลย เติมน้ำมัน 500 เกียบไม่ถึง ได้เท่าไหร่ ได้ 13 ลิตร ต่อไปสบายแล้ว ต่อไปเราสบาย เราจะมีเงินเก็บ เพราะว่าเขามายึดรถ เบิดแล้วบ่
หมดตัว แบบนั้นมันก็สิหมดตัว
แต่สิมีทำเนี่ย เช้ากิน